ยินดีด้วยนะคะสำหรับกลุ่มนี้วันนี้ สิบสอง กันยายนนะคะ มีเงินเข้า หกร้อย บาท ใครที่ผูกพร้อมเพย์ไว้แล้วยังไม่ได้เช็คยอดนะคะ รีบเช็คได้เลยนะคะ มีเงินเข้าแล้ว สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ที่รับชมช่อง YouTube วันนี้นะคะ ทางช่องก็มีข่าวสารดีๆ มาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับชมแล้วก็รับฟังกัน ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังเนื้อหาทั้งหมดนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรก อย่าลืมให้กำลังใจทางช่องด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องด้วยนะคะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องเห็นว่าทางช่องทำคลิปดีมีประโยชน์ช่วยแชร์ช่วยบอกต่อกันออกไปให้ด้วยค่ะ ข่าวสารนี้นะคะได้นำมาจากเพจข่าวสารสวัสดิการนะคะ วันนี้โอนวันแรก สิบสอง กันยายนนะคะสำหรับเบี้ยเพิ่มเติมผู้สูงอายุนั่นเองนะคะ ผู้สูงอายุที่มีอายุ เจ็ดสิบสอง ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะคะ วันนี้รับ หกร้อย บาทแต่จะต้องเป็นผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ด้วยนะคะ ทางคลังนะคะจะโอนผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับหมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักเท่านั้นนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่เป็นผู้สูงอายุนะคะ ที่ได้ผูกพร้อมเพย์กับธนาคารใดก็ได้นะคะ ภายในวันที่ เจ็ด กันยาที่ผ่านมานะคะ และยืนยันตัวตนก่อนนะคะวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา ผู้สูงอายุที่ยืนยันตัวตนแล้วนะคะ ก็ไม่ต้องไปยืนยันตัวตนซ้ำนะคะ ก็คือวันนี้ก็จะโอนเป็นวันแรกครั้งแรกนั่นเองนะคะ และสำหรับผู้สูงอายุท่านใดที่ยังไม่เคยได้ยืนยันตัวตนเลยนะคะ ตั้งแต่วันแรกที่ได้รับสิทธิ์ก็ให้ไปยืนยันตัวตนภายในวันที่ยี่สิบหก กันยา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ และท่านก็จะได้รับเงินในเดือนถัดไป ก็คือต้องผูกพร้อมเพย์ด้วยนะคะ ภายในวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และสำหรับผู้สูงอายุนะคะ ที่ไม่สามารถไปผูกพร้อมเพย์ได้ด้วยตนเองนะคะ ก็สามารถมอบให้ผู้ดูแลนะคะไปยื่นหนังสือยินยอมให้โอนเงินผ่านบัญชีบุคคลอื่น หรือบัญชีผ่านบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นนะคะ ที่คลังทุกจังหวัดได้เลยนะคะ อยู่จังหวัดไหนนะคะ ก็ไปขอหนังสือมอบอำนาจนะคะ ที่คลังแล้วก็ให้ผู้มอบอำนาจ ผู้รับมอบอำนาจนะคะ เซ็นแล้วก็ไปยื่นในการที่จะให้คลังนะคะ โอนเงินเข้าบัญชีผู้ที่รับแทนนั่นเองนะคะ ภายในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ สำหรับเงินนี้นะคะ ก็ต้องขอบอกอีกครั้งว่าเป็นเบี้ยเพิ่มเติมของผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบใหม่เท่านั้นนะคะผู้สูงอายุที่ไม่ได้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะไม่ได้เงินจำนวนนี้นะคะ เขาจะจ่ายนะคะเป็นขั้นบันได เกณฑ์การจ่ายเงินนะคะ ก็จะมีดังนี้สำหรับผู้สูงอายุนะคะ ที่เกิดก่อนวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหก จะได้รับสิทธิ์นะคะ เงินเบี้ยเพิ่มเติมของเดือนเมษายนจนถึงเดือนกันยายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก็คือจำนวน หกร้อย บาทนะคะ คือเขาจะจ่ายเดือนละร้อยมารวมกันเป็น หกร้อย จ่ายครั้งเดียวนะคะ และสำหรับผู้สูงอายุที่เกิดระหว่างวันที่ หนึ่ง เมษายนจนถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหก จะได้รับสิทธิ์นะคะของเดือนพฤษภาคมจนถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก็เป็นจำนวนเงิน ห้าร้อย บาท และผู้สูงอายุที่เกิดระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหก จะได้รับสิทธิ์นะคะของเดือนมิถุนายนจนถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สี่ร้อย บาทนะคะ และผู้สูงอายุที่เกิดระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหก จะได้รับสิทธิ์เบี้ยเพิ่มเติมของเดือนกรกฎาคม ถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นจำนวนเงิน สามร้อย บาทนะคะ และผู้สูงอายุที่เกิดระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหก จะได้รับสิทธิ์ของเดือนสิงหาคมถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สองร้อย บาทนะคะ และผู้สูงอายุที่เกิดระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหก นะคะ จะได้รับสิทธิ์ของเดือนกันยายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือจำนวน หนึ่งร้อย บาทนั่นเองนะคะ นางสาวทิวาพรผาสุกรองอธิบดีกรมบัญชีกลางในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลางเปิดเผยว่านะคะ คณะกรรมการบริหารกองทุนผู้สูงอายุได้อนุมัติแนวทางการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย ที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในปีงบประมาณนะคะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ในอัตรา หนึ่งร้อย บาทต่อเดือนเป็นระยะเวลา หก เดือน ก็คือตั้งแต่เดือนเมษายน ถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเอง ผู้ที่มีสิทธิ์นะคะ ที่ยังไม่ได้ยืนยันตัวตนนะคะ สามารถไปยืนยันตัวตนได้นะคะ ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขา สำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ที่ไม่สามารถผูกพร้อมเพย์ได้กับเลขที่บัตรประชาชนนะคะ ก็คือในกรณีที่ เป็นผู้พิการนะคะ หรือผู้ป่วยติดเตียง หรือผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ที่ไม่สามารถที่จะไปเปิดบัญชีหรือผูกพร้อมเพย์ได้ก็สามารถแจ้งความประสงค์ให้โอนเงินเข้าบัญชีอื่นนะคะ หรือเป็นบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นนะคะ โดยสามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์มได้ หรือสามารถขอรับแบบฟอร์มนะคะ การมอบอำนาจที่กรมบัญชีกลางหรือสำนักงานคลังทุกจังหวัดเลยนะคะ แล้วก็ยื่นเอกสารได้ที่กรมบัญชีกลางหรือสำนักงานคลังทุกจังหวัดภายในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก นะคะ และเดี๋ยวเรามาดูตารางการโอนเงินนะคะ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ เงินนี้ย้ำเตือนอีกครั้งไม่ได้เข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ เงินจะถูกโอนไปที่บัญชีที่พ่อแม่พี่น้องได้ผูกพร้อมเพย์ไว้เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเช็คยอดเราจะเช็คยอดแยกกันนะคะ ไม่เกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ผู้ที่ผูกพร้อมเพย์ภายในวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ในการรับเงินก็จะเริ่มวันนี้วันแรกเลยนะคะ รับเงินตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สิบสี่ กันยายนนะคะ และสำหรับผู้ที่ผูกพร้อมเพย์ในวันที่ สาม ตุลาคมนะคะ ก็จะได้รับเงินวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ และถ้าผูกพร้อมเพย์ภายในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จะได้รับเงินในวันที่ หก พฤศจิกายนนะคะ และสำหรับท่านใดที่ผูกพร้อมเพย์ภายในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จะไปได้รับเงินในวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นย้ำเตือนนะคะ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เป็นผู้สูงอายุ แล้วยังไม่ได้ทำการผูกบัญชีพร้อมเพย์นะคะ หรือว่ามีบัญชีพร้อมเพย์แล้ว แต่บัญชีนั้นดันผูกกับหมายเลขโทรศัพท์นะคะ ให้ไปแจ้งเจ้าพนักงานนะคะ ที่ธนาคารที่ท่านทำการไว้นะคะ เปลี่ยนการผูกบัญชีจากหมายเลขโทรศัพท์เป็นการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักนั่นเองนะคะ เพื่อที่จะได้รับสิทธิ์ตรงนี้นะคะ เป็นเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าการจ่ายเงินจ่ายเป็นขั้นบันไดตามอายุของผู้สูงอายุนั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าก่อนหน้านี้พ่อแม่พี่น้องเคยได้รับเงินเบี้ยเพิ่มเติมผู้สูงอายุจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่านะคะ ที่เขาเคยจ่ายนะคะ คือก่อนหน้านี้ในปีก่อนๆเขาก็จะจ่ายเดือนละ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาทตามขั้นบันไดของอายุเหมือนกันนะคะ ซึ่งก็หยุดจ่ายไปแล้วพอมาปีนี้นะคะ ก็จะเป็นปีงบประมาณนี้ เขาก็จะจ่ายนะคะ มาเริ่มจ่ายก็คือจะเริ่มจ่ายตั้งแต่วันที่ สิบสอง กันยายนก็คือวันนี้เป็นต้นไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะก็ฝากประชาสัมพันธ์ฝากบอกต่อด้วยนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ไม่ค่อยได้ติดตามสื่อโซเชียลนะคะ ก็ให้มาดูคลิปนี้นะคะ แล้วก็รีบไปยืนยันตัวตนและผูกบัญชีพร้อมเพย์กับธนาคารโดยด่วนเลยนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เสียสิทธิ์ตรงนี้นะคะ และขอย้ำอีกครั้งนะคะสำหรับคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่ ไม่สามารถที่จะไปผูกพร้อมเพย์ที่ธนาคารได้ เนื่องจากเป็นผู้พิการนะคะ หรือเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะคะ ก็สามารถไปขอหนังสือมอบอำนาจได้นะคะ แล้วก็มาเซ็นยินยอมเพื่อที่จะให้เข้ากับบัญชีคนที่ดูแลหรือเป็นบัญชีอื่นที่เราไว้ใจได้นั่นเองนะคะ คลิปข่าวสารในเรื่องนี้ต้องขอขอบคุณสองเพจนะคะ เพจแรกนะคะก็จะเป็นเพจข่าวสารสวัสดิการ และอีกเพจหนึ่งก็คือสวัสดิการทันข่าวนั่นเองนะคะ ที่ได้โพสต์ข้อมูลข่าวสารดีๆไว้ และทางช่องก็ได้นำข่าวสารดีๆนั้นมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับชมแล้วก็รับฟังกันนะคะ ถ้าใครฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ เช็คยอดเงินแล้วและเงินเข้าจริงนะคะ ช่วยคอมเมนต์พูดคุยบอกต่อที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ยืนยันว่าท่านได้รับเงินจริงๆนะคะ และสำหรับท่านใดนะคะที่สงสัยว่า เอ๊ะ เกิดในปีนี้จะได้เงินเท่าไหร่นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เช่นกันนะคะ เช่นเคยนะคะ ถ้าท่านไม่อยากพลาดในการรับชมข่าวสารดีๆจากทางช่อง อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งของทางช่องไว้นะคะ ช่วงนี้นะคะยังมีพายุฝนอยู่ในบางจังหวัดนะคะ แล้วก็โรคไข้หวัดใหญ่ก็ยังระบาดอยู่นะคะ ทางช่องก็อยากจะขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ดูแลตัวเองด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ